เพราะเธอนั้นคือทุกสิ่งในชีวิตที่ฉัน
สวัสดีค่ะ
มี
ชื่อนางสาวปิยพร เดชบุรัมย์ค่ะ นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ หนึ่ง เลขที่ สี่สิบหก ค่ะ
ของมีค่าใด
วันนี้ได้รับมอบหมายงานจากอาจารย์ชวนชื่นนะคะ ให้มา
แทนค่าเพียงเท่าสิ่ง
กราบแล้วก็หอมแก้มขอพรปีใหม่จากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ
ความรักสร้างเธอ มอบเธอให้ฉันคุ้มครองตลอดไป เจ้าคือดาวดวงน้อย ของพ่อ จับมือพ่อเอาไว้ พ่อจะพาเจ้าเดินข้ามไป
เออ
สู่ปลายทางที่
ปีใหม่ก็ให้แคทน่ะมีสุขภาพแข็งแรง เว้าอิหยังก็ฟังความพ่อแม่แหน่ แล้วก็ตั้งใจเรียนให้มันจบ อยากเฮ็ดหยังจบแล้วจั่งเฮ็ด สิเอาเรือนสิเอาบ้านสิเอารถก็จั่งว่า บ่ ตอนนี้ยังดาวน์บ่ทันได้
จบก่อน
ตอนนี้ต้องเอาให้จบก่อน ความหวัง อีกขั้นหนึ่ง ก็หลังจากนั้นก็เบิ่งน้องช่วยพ่อช่วยแม่ แน่ <laughs> เอ้า พ่อแม่ก็จักสิอันนี้ได้ส่ำใดเนาะตอนนี้พ่อแม่ช่วยได้ส่ำช่วยได้
แม้ยามร้องไห้ พ่อปลอบยามเหน็บหนาวให้ผ้า
ความคิดความอ่านนั่นอยู่ที่ตัวเดะ สิตั้งใจเอา
ห่ม
พ่อแม่ก็ช่วยหยังบ่ได้ ให้แล้ว อื้อ <laughs>
ไม่พอเอานี่
ความสุขดังดังกายอดทน
ปีใหม่นี้ก็ให้แคทจงมีความสุข
ไว้
ความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุวรรณะสุขะพละ
ที่ไม่มีวัน
ตลอดปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเท
ลงแม้วันิตาย
น
จ้า
เจ้าคือดาวดวงน้อยของพ่อ จับมือพ่อเอาไว้
พ่อบอกรู้สึกจังได
ไป
เออพ่อก็รู้สึกว่าแคทนี่ก็ตั้งใจเรียนดี
พ่อจะพาเจ้าเดิ
มีความรับผิดชอบในหน้าที่การเรียน
นข้ามไป สู่ปลายทางที่ดี
จบแล้วบ่ แม่รู้สึกจังได
เออ ก็มีความมานะตั้งใจเนาะ ว่าสิเป็นพยาบาลก็เออเฮ็ดได้ แต่ว่า ก็ยังบ่ทันสำเร็จก็
เหนื่อยแค่
สำเร็จ
อืม
ไหน
ก็
งานที่ว่า
ดีใจนำ
อืม
เฮ็ดกิจกรรมนี้ดีบ่
ขอให้ตั้งใจไปเรื่อยๆ
กิจกรรมนี่ก็ดีอยู่ สร้างความผูกพัน
พอละ เฮ็ดกิจกรรมนี้ดีบ่
กิจกรรมก็ดี
ไม่น้อยหน้าใครใคร
ดี
ไม่มีรักครั้งไหน รักมากแค่ไหนยิ่งใหญ่เกิน ที่ให้เธอ เหนื่อยแค่ไหนไม่ท้อ ทนได้เสมอขอให้เธอ มีความสุข ให้เจ้าเดินต่อไป
สวัสดีปีใหม่ ให้หนูแคทมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เรียนหนังสือเก่งๆนะ
เจ้าคือดาวดวงน้อยของพ่อ จับมือพ่อเอาไว้
ค่ะ ก็ขอบคุณอาจารย์ชวนชื่นมากๆนะคะ ที่ทำให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นค่ะ
พ่อจะพาเจ้า
ปีใหม่นี้ก็ขอให้อาจารย์ชวนชื่นนะคะ มีความสุขความเจริญในทุกๆด้านค่ะ
ข้ามไป
มี
สู่ปลายทาง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง สวัสดีปีใหม่ค่ะ
แม้รู้ว่าในสักวันหนึ่ง ต้องมีใครสักคน รักเธอ ขอให้เขาเป็นคนดีไม่ทำให้เธอเสียใจ รักเธอ อย่างที่ฉันรักเธอ